โอเคครับกราบสวัสดีแฟนเพจของห้างทองผลเจริญนะครับและท่านผู้ชมที่ชมผ่านทาง YouTube ทุกท่านนะ ที่มารีวิวเป็นงานเลี่ยมพระกรอบทองขัดมันเงานะ เริ่มแรกก็ พระเป็นทรงห้าเหลี่ยมนะ มันก็จะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะพอห้าเหลี่ยมก็ ปึ๊บหนึ่งสองสามสี่ห้านะครับ แล้วด้วยความที่ตรงหัวด้านบนที่เป็นห่วงครับเขาทำเป็นตุ่มๆเหมือนดอกบัว อ่า พออัดพลาสติกแนบไปเนี่ย มันก็จะเกิดตุ่ม พอขัดมันเงาเนี่ยมันก็จะตุ่ม ถ้าทำกรอบมันจะตุ่มด้านบนจะตลบ ก็เลยอัดพลาสติกให้มันเยื้องจากขอบนี้ไปข้างบนนิดนึง มีช่องว่างนิดนึง ไม่เป็นไรนะครับ ลูกค้าโอเค แล้วเราก็หุ้มขอบทองตามที่ลูกค้าเลือกนะ ขอบแคบ ห่วงสามรอนติดไข่ปลาขัดมันเงารอบ ก็จะไม่มีอะไรมาก ก็จะ เห็นเป็นแนว เขาเรียกไง คลาสสิกนะ เป็นงานร่วมสมัยนะ ใส่ได้ตลอด ขอบแคบก็จะทำให้น้ำหนักทองที่ใช้น้อยหน่อยนะฮะ อันนี้ก็ออกมาแค่ ขัดมันเงาใช้ทองอยู่แค่ สี่จุดห้าหนึ่ง กรัมเองนะครับ ไม่เยอะเลยนะ สลึงนิดนิด สลึงนิดเดียวเองนะฮะ พอขอบแคบแล้วก็ทุกอย่างก็ลงไปเยอะพอสมควร ก็ save น้ำหนักดีนะครับ ประมาณนี้สำหรับขัดมันเงานะ เอาเราพูดถึงตัวเหรียญนะเหรียญถ้ามองแค่ไม่ได้ไม่ได้มีเขียนปั๊มหลวงพ่ออะไรเลยนะ อันนี้ก็จะเป็นเหรียญนะก็ด้านหน้าเป็นเหรียญห้าเหลี่ยม ด้านหน้าเป็นพระอุปคุตจกบาทนะ อยู่ตะวัน ด้านหลังเป็น พระศิวรีนะ แต่สัญลักษณ์ของ วัดของพระของหลวง อันนี้เป็นเหรียญ หลวงพ่อบัวเกตนะ รุ่นฤทธิโชคนะ ฤทธิโชค โชคลาภนะ วัด ปางกึด เนื้อทองแดงนะเนี่ยจะมีหลายเนื้อนะสำหรับ ลักษณะแบบนี้นะ การปลูกจัดปลูกสร้างของเขามีหลายเนื้อนะ เพราะผมไม่แน่ใจว่ามีเนื้อในบ้างนะ แต่นี้น่าเป็นเนื้อทองแดงนะ คิดว่าแบบนั้น สัญลักษณ์โค้ดนะที่เขาตอก วัดบัวเกต กับตรงนี้ยันอันนี้ วัดปางกึด ก็ มีเป็นเขาเรียกไงเป็น หลวงพ่อบัวเกตนะครับ ดังนะครับอันนี้ เป็นเขาเรียกไงความศรัทธาทางใจนะหมายถึงเป็นที่นิยม ผมก็ตามท่านอยู่นะ อืม ติดสวยดีนะครับ ประมาณนี้นะฮะสำหรับองค์นี้ อย่างที่เคยเล่าไปฟังว่าเหรียญนี้เหรียญค่อนข้างจะลง detail รายละเอียดของเหรียญได้เยอะกว่าเดิมเยอะเลย สังเกตเกษานะครับ เป็นเม็ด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 แล้วก็ข้างล่างก็ detail ค่อนข้างเยอะ จะมีอย่างเดียวที่ยัง ยังมีความเป็น original ก็คือยังตอกโค้ด เพราะเขาตอกทุกอันมันก็จะไกลขอบบ้างไกลขอบบ้างอะไรเงี้ยเพราะเราสังเกตว่าเป็นสิ่งเดียวที่มันปูดออกมาเห็นไหมครับ เนี่ยผมเห็นเหรียญทุกเหรียญเนี่ยพอตอกโค้ดจากฝั่งหนึ่งต้องปูดอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นลักษณะนี้ตลอดเลย ไม่แปลก นอกนั้นยังเป็นพวกพิมพ์ดิจิตอลหมดละ แต่มีมีนี่อันเดียวที่เป็นแบบนี้ มีการตอกโค้ดยังเป็นยังเป็นปุ่มอยู่ สวยครับละเอียดดี แต่มีหลายเหรียญที่คลาสสิกกว่านี้มีการวิจิตรมากกว่านี้ลวดลายมากกว่านี้ก็ ก็เป็นอีกแบบแต่จะค่อนข้างหนักนะเหรียญส่วนมากที่เห็นสมัยนี้ก็ค่อนข้างหนัก อันนี้ก็เรียบเรียบดีครับ ไม่หนักกำลังดี โอเคครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับ งานชิ้นนี้นะภาพนิ่งภาพเคลื่อนไหวอยู่หลังคลิปนะครับ หรือจะมีคลิปแยกนะครับ ก็ ส่วนที่เหลือก็ฝากติดตามช่องห้างทองผลเจริญนะครับ ผ่านทาง YouTube Facebook ไอ จี และ TikTok ด้วยนะครับ ช่วย Subscribe กดไลค์ด้วยนะครับ เพื่อการมองเห็นนะฮะ ถ้าเราไม่ถ้าไม่กด Subscribe กดไลค์เนี่ยก็จะพัด มันก็จะไปไม่ถึงท่านนะ ฝากหน่อยนะครับผมเพื่อการเติบโตของช่องนะครับ ไม่ต้องกดแชร์ก็ได้แค่กด Subscribe กดไลค์ก็พอนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ